การอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้มีการ ดำเนินการมาจนถึงรุ่นที่ 31 ประจำปี 2568 ซึ่งก็ผ่านมาแล้ว 30 กว่ารุ่น มีพระซึ่งสำเร็จการศึกษาเป็นพระธรรมทูต ไปต่างประเทศเนี่ย 2,598 รูป ไปทำหน้าที่ปฏิบัติศาสนกิจเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วโลก เพราะฉะนั้นใน การอบรมรุ่นที่ 31 นี้ก็เป็นการ อบรมช่วงภาควิชาการช่วงแรกมีการรายงานตัวตั้งแต่วันที่ 30 และวันที่ 1 วันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 ก็ เรียกว่า 10 กว่าวัน 10 วันที่ พระสงฆ์ผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศได้มาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 22 โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี องค์ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ หลักๆใจความสำคัญก็คือเรา พยายามที่จะสร้างพระธรรมทูต สายต่างประเทศผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับ บริบทของสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นด้านของภาษาและก็เทคโนโลยี ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อการเผยแผ่ เรื่องเครือข่าย ความร่วมมือทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศและที่สำคัญที่สุดก็คือการสนับสนุนและก็สวัสดิการ เพิ่มความมั่นคงหรือสนับสนุนภารกิจของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศให้ มีความ เรียกว่าทำงานได้สะดวกขึ้นมั่นคงขึ้นเพราะฉะนั้น ในช่วงเวลาของการอบรมธรรมทูตรุ่นที่ 31 นี้ก็จะมีภาควิชาการหลังจากนี้วันที่ 23 ก็ขึ้นไป เข้าภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน 1 เดือนและหลังจากนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมก็กลับมาอบรมภาควิชาการอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะมีพิธีปิดในช่วงวันที่ 5 มิถุนายนรวมแล้วก็ 3 เดือนหรือว่า 90 วัน เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีส่วนสำคัญหรือพระมหาเถระที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศจึงถือว่า เป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคง ทางด้านพระพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นแต่หมายถึงนานาประเทศด้วยเป็นการนำพุทธปัญญาสู่สากลเพราะฉะนั้นการอันใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ควรค่าแก่การอนุโมทนาท่านใดที่จะประสงค์จะร่วมสนับสนุนการอันใดก็สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยพระธรรมทูตหรือกองวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระมหาเถระและก็เจริญพรอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านเจริญพร